สนามนี้มีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเกมการแข่งขันที่เราได้เห็นเนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใน MotoGP กันก่อนนะครับ MotoGP สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสำหรับการแข่งขัน นับตั้งแต่การซ้อมครั้งแรกมาจนถึงวันที่เข้าสู่การแข่งขันหรือว่า Race Day นะครับ ดังนั้นเราจะค่อยๆมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ MotoGP เลยครับ มาพาทุกท่านย้อนกลับไปในวันอาทิตย์ครับ กับการแข่งขันที่ Autódromo Internacional do Algarve ในเมืองปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกสครับ กลับมาแข่งขันเป็นคำรบที่สองครับ ที่นี่ครั้งแรกแข่งขันไปในช่วงต้นปีนะครับ เป็นสนามที่สามของฤดูกาลนะครับ สนามนี้ถูกบรรจุเป็นสนามที่สิบเจ็ด ภายใต้อุณหภูมิที่เย็นเฉียบเลยครับ สิบ องศาต้นๆนะ สิบสาม สิบสี่ ไม่ถึง ยี่สิบ องศาเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาด้านการยึดเกาะของยางสำหรับนักแข่งเป็นอย่างมากเลย ขณะเดียวกันครับ มิชลินผู้ที่ support ยางให้กับ MotoGP ก็ได้เปลี่ยน compound ที่ล้อหน้าให้มันแข็งขึ้นด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวมาไล่เรียงไปพร้อมๆกัน นี่คือระยะทางต่อรอบของสนามแห่งนี้ครับ สี่จุดห้า กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีความน่าสนใจอย่างมากครับ เก้า โค้งขวาครับ แล้วก็ หก โค้งซ้าย มีทั้งหมด สิบห้า โค้งครับ นี่เลยครับ ข้อมูลของสนาม สี่จุดห้าเก้าสอง ครับ ระยะทางต่อรอบเต็มๆครับ ก็ไล่เรียงกันไป เก้า โค้งขวา หก โค้งซ้าย top speed ที่เคยทำได้เนี่ยก็ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาก็มีสถิติให้ดูว่า best race lap หรือว่า fastest lap ในการแข่งขันเนี่ยเป็นของ Alex Rins นะ ทำได้ในช่วงสนามที่สาม ก็คือเมื่อต้นปีนะครับ สนามแห่งนี้เนี่ย long lap penalty area อยู่บริเวณโค้ง สิบสี่ นะครับ ดังนั้นก็มาดูกัน ส่วน top speed หรือว่า speed trap จะอยู่บริเวณทางตรงนะครับ จากโค้ง สิบห้า ที่ carry ยาวๆเป็น turn ขวามาเนี่ยนะครับ ตั้งรถตรงได้ครับ ก็มาตัดก่อนที่จะเข้า turn หนึ่ง เอาละมาดูข้อมูลกันต่อครับ นี่ครับ ซี จี ของ MotoGP ทำละเอียดขึ้นทุกวันนะครับก็ก่อนเข้าสู่การแข่งขันก็มีกันบอกนะครับว่าจุดที่จะสามารถแซงกันได้บ่อยๆเนี่ยก็ จริงๆก็จะมีจุดไหนบ้างครับก็ตรงนี้แหละนะครับตรงที่เป็นไฮไลท์ก็มีโค้ง สิบสาม ต่อโค้ง สิบสี่ ครับนี่คือจังหวะของอเล็กซ์รินที่ไล่แซงโยฮันซาโก้ในสนาม สาม ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในโค้งที่เป็นไฮไลท์ของสนามนี้เลยก็ว่าได้ครับทีนี้มาดูตัวเลือกของ Tire Allocation ครับหรือว่าการป้อนยางให้ของมิชลินครับ ดูในส่วนยางหน้าก่อนยางหน้าเป็นยาง hard นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อยาง hard เฉพาะยางหน้านะครับเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันมีความแข็งมากขึ้น นะครับหน้า hard medium soft ที่เป็น slick เนี่ยนะครับเป็นยางแบบสมมาตรหรือว่า symmetrical ส่วนยางหลังครับยางหลังเป็น asymmetrical หมดเลยนะครับก็คือยางหลังแบบไม่สมมาตรเนื้อยางฝั่งขวาจะแข็งกว่าฝั่งซ้ายครับ ก็ไล่เรียงลงมา มีแค่เพียง ยาง soft เนี่ยครับที่ มีลักษณะของ asym ที่ อ๋อโอเค medium นะครับยาง medium เป็นเป็นยาง symmetrical นะครับ ส่วน soft เนี่ยไม่ใช่นะครับก็นี่เลยตัวเลือกยางที่เขาให้มา แล้วก็มีตัวเลือกยางฝนครับแต่ว่าสนามนี้ไม่ได้ใช้เนื่องจากฝนไม่ตกครับมีแค่เพียงอากาศที่เย็นเท่านั้นเองนะครับ เอาละมาเริ่มต้นดูสถานการณ์ในสนามนี้ครับ นี่คือภาพมุมบนนะครับสวยงามจริงๆ Autódromo Internacional do Algarve นะครับเนี่ยใส่จริตหน่อยนะแต่ว่าถ้าจะเรียกตามชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็ Algarve International Circuit นะครับนี่เลยก็มาดูตรงนี้ครับ grid start ฟรานเชสโก บันยาย่าคว้า pole ที่ หก ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็น pole position ห้า สนามติดต่อกันของตัวเขาแล้วครับเลือกใช้ยาง medium medium นะครับแจ็คมิลเลอร์ grid ที่สองนะครับ grid ที่ สาม เป็นของโจอันเมียครับสามคนในแถวหน้าใช้ medium หมดเลยครับหน้าหลัง ขณะที่ grid ที่สี่นะครับก็เป็นฮอเก้มาตินขนาบข้างด้วยโยฮันซาโก้นะครับ medium medium เหมือนกันแล้วก็โปเอสปากาโรครับนักบิด Spanish จากเรปโซฮอนด้าสนามนี้โดดเดี่ยวหน่อยนึงเพราะว่ามาร์คมาเกสเนี่ยไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้เนื่องจากไปพลาด ล้มในการฝึกซ้อมแบบออฟโรดครับไม่มีใครทราบเลยว่าอาการของมาร์คเป็นอย่างไรขณะที่อาเบโตพูชซึ่งเป็น team boss ของเรปโซฮอนด้าเองก็ออกมาบอกว่า ก็ไม่มีนะไม่มีความคืบหน้าที่มาร์คแจ้งอะไรมาเลยนะครับเขาคงเก็บเป็นความลับมาแหละ อ่าครับทีนี้มาดูต่อครับ grid ที่เจ็ดครับแชมป์โลกใหม่ถอดด้ามฟาบิโอกวาตาราโรครับ grid ที่แปดอเล็กซ์มาเกสก็ medium hard เหมือนกัน grid ที่เก้าฟรังโกมาบิเนลลี่ครับ teammate ของฟาบิโอกวาตาราโรใช้ medium hard ครับ อี เค เลโกนาสนามนี้ได้ออกตัวจาก grid ที่สิบครับเป็นหนึ่งในนักบิดที่ จะตกงานจาก MotoGP ในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ดานิโล เปตุชชีออกมาสนับสนุน อีเค เลโกนาอย่างมากว่าเขาคือนักบิดที่ดีที่สุดของ เค ที เอ็ม ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับ สิบเอ็ด อเล็กซ์ ริน อีกคนหนึ่งจากซูซูกิครับ สิบสอง ลูก้า มารินีสนามนี้ผลงานดีตั้งแต่รอบซ้อมนะครับมาจนถึงการ qualify ก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว สิบสาม เอเนีย บัสเตนีครับต่อด้วยอเล็กซ์ เอสปาการโรแล้วก็ดานิโล เปตุชชีครับ เดอะด็อกเตอร์วาเลนติโน รอสซี่ครับเป็นสนามรองสุดท้ายในอาชีพนักบิดของเขาแล้วครับได้ออกตัวจาก grid ที่ สิบหก เลือกใช้ยาง medium hard นะครับเช่นเดียวกับมิเกล โอลิเวร่านักบิดเจ้าถิ่น มาริเบียเลสอันดับที่ สิบแปดครับได้ออกตัวจาก grid ตรงนี้ grid ที่ สิบเก้า แบรดบินเดอร์ครับแล้วก็เซฟรานแบรเดลที่ลงบิดแทนมาร์คมาเกสครับ grid ที่ ยี่สิบ อันเดียโดวิซิโอโซยังเจอปัญหาหนักในการปรับตัวครับออกตัว grid ที่ ยี่สิบเอ็ด ขณะที่ทากะนาคากามินักบิดญี่ปุ่นครับจาก แอล ซี อาร์ Honda ไปพลาดล้มในรอบ คิว หนึ่ง ครับต้องออกตัวจาก grid ที่ ยี่สิบสอง เลยครับต่อท้ายครับทากะ มาดูจังหวะออกตัวกันบ้างครับเริ่มเกมณตรงนี้ครับ ก็ไม่ใช่ใครครับดูคาติออกตัวดีเหลือเกินครับแถวหน้าสองคันแถวที่สองอีกสองคันครับ เป็นรถแข่งสเปคโรงงานทั้งหมดเลยอ่ะ ก็เป็นเปกโก้ครับที่ขึ้นมาอันดับที่สองตามด้วย ทางด้านของแจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่สามโจอันเมียอันดับสี่ฮอเก้มาตินตามด้วยโปเอสปาการโรแล้วก็อเล็กซ์มาเกสครับส่วนโยฮันซาโก้รูดลงไปอันดับเจ็ดเลยอ่ะ นะครับก็ไหลมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ช่วงใน ยี่สิบสี่ รอบหลังจากที่ออกตัวครับ คนที่ขยับขึ้นมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะมิเกลโอลิเวร่าครับ ก็ขยับจาก grid ที่สิบเจ็ดขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเลยอ่ะ ออกตัวได้แป๊บเดียวครับ Recovery อันดับขึ้นมาถึงเจ็ดคัน grid ที่สิบเจ็ดพุ่งมาถึงอันดับที่สิบครับแซงผ่านขึ้นมาหมดเลยครับทั้งมอร์บิเดลลี่บัสเตรินีรินบินเดอร์รอสซี่รวมถึงอเลสเอสปาการโรขณะที่คนที่ออกตัวแย่สุดๆครับไม่ใช่ใครลูก้ามารินีจาก grid ที่สิบสองรูดไปสิบเจ็ดเลยครับ และนี่จังหวะนี้ครับ ช่วงยี่สิบสองรอบนะครับ ที่เหลือคนที่ร้อนแรงสุดๆสนามนี้นะผมต้องยกให้ คนนี้เลยครับอเล็กซ์มาเกสครับ มาเกสผู้น้องร้อนแรงมากนะครับ แม้จะเลือกใช้ยาง hard ที่เป็นข้างหลังเนี่ยแต่ช่วงออกตัวตั้งแต่แรกเขาบูแล้วก็บดได้ดีตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับอเล็กซ์มาเกส จังหวะนี้ขึ้นมาบูกับทางด้านของฮอเก้มาติน นี่ครับอเล็กซ์มาเกสขี่มั่นใจมากครับ ขยับขึ้นไปสูงสุดถึงอันดับที่สามเลยครับ ใน race นี้มาดูกลุ่มนี้ครับ การแข่งขันในสนามนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาวัด แชมป์โลกประเภททีมผู้สร้างนะครับ หรือว่าประเภทรถแข่งนั่นแหละ ก็กลายเป็นการวัดกันของดูคาติกับยามาฮ่าครับ ซึ่งยามาฮ่าที่ดีที่สุดในช่วงแรกครับฟาบิโอ กวาตาโรนะครับในในช่วงรอบสามที่รอบที่สามที่สี่ เขาอยู่อันดับที่หกขณะที่ดูคาตินะครับก็อยู่อันดับหนึ่งจากฟรานเชสโก เมนายา ช่วงแรกโจอันเมียออกตัวดีมากแล้วก็พยายามขึ้นไปไล่บี้กับเปโก้เมนายาอย่างต่อเนื่องครับ และนี่ครับ ผ่านเข้าสู่ช่วงยี่สิบรอบครับ โจอันเมียไล่บี้หนักครับ ก็หวังครับว่าจะชนะสักสนามในฤดูกาลนี้ครับรอบที่หก โจอันเมียครับ สนามนี้เขายังไม่สามารถที่จะ คว้าในฤดูกาลนี้ยังไม่สามารถที่คว้าชัยชนะได้เลยครับ แล้วก็มี นี่ครับป้ายก็วงให้ดูครับเรื่องของการสื่อสารของทีม ของดูคาติครับ ที่แดชบอร์ดส่งมาครับว่ามีนักบิดที่ตามหลังอยู่นะครับก็คือ โจอันเมียครับตามอยู่ ศูนย์จุดสาม อ่ะนะครับก็ก็บอกให้เปโก้นั้นได้วางแผนแล้วก็ได้ได้วางรูปแบบการขี่นะครับ ช่วงแรกโจอันเมียเองก็ขึ้นมามีลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ไล่ไม่เข้าจริงๆนะครับไล่ไม่เข้าจริงแล้วดูเวลาต่อรอบเนี่ยโอ้โห โจอันเมียดดเอ่อโจอันเมียเวลาต่อรอบช้ากว่าเปโก้ทุกรอบครับ ก็ช้ากว่ารอบละ ศูนย์จุดศูนย์ บ้าง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม บ้างนะครับมันก็เลยทำให้ เปโก้นั้นฉีกห่างออกไปเรื่อยๆครับ และนี่ครับ รอบที่แปดคนที่พลาดล้มลงไปก็คือทางด้านของอเล็กซ์ เอสปาการโรครับล้มคน ล้มที่ turn แรกครับ นี่ครับอเล็กซ์ โค้งหนึ่งเลยอ่ะอเล็กซ์เองช่วง สามสี่ สนามหลังผลงานไม่ค่อยดีครับ ก็ ถือว่าเป็นช่วงที่ตัวเขาเองพยายามที่จะ พัฒนาหลายๆสิ่งแล้วก็ทดลองหลายๆอย่างร่วมกับทีมนะครับดังนั้นเนี่ย ก็พลาดล้มให้เห็นบ่อยครั้งสำหรับอเล็กซ์ เอสปาการโรนี่คือคะแนนแบบ live timing ครับในช่วงที่ผ่านสิบรอบแรกของการแข่งขัน ดูคาติเนี่ยครับ คืออันดับในช่วงสิบรอบแรกเนี่ยดูคาติก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์โลกประเภททีมผู้สร้างได้นะ ห่างอยู่สิบหกคะแนนเพราะว่าฟาบิโอ กวาตาโรยังอยู่ในอันดับที่หกเปโก้ เบนายาอันดับหนึ่งนะครับ คือ ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดฟาบิโอ กวาตาโรยังสามารถที่จะจบการแข่งขันได้เนี่ย คะแนนสะสมมันก็จะยังต้องไปสู้กันต่อ นี่ครับเคซี่โซเนอร์ อดีตแชมป์โลกของดูคาติครับ ไร้เทียมทานมากครับก็เป็นแชมป์โลกกับดูคาติในปี สองพันเจ็ด นะครับก่อนที่จะย้ายไปร่วมงานกับเรปโซฮอนด้าแล้วก็คว้าแชมป์โลกได้ในสมัยที่สอง นี่คือภาพ on board นะครับ จากกล้องของ ฮอเก้มาตินนะครับแล้วก็มี คือตารางแชมเปี้ยนชิพนะตอนนี้พอมาดูนะครับคะแนนสะสมคือถ้าเกิด เมื่อสักครู่เป็นคะแนนสะสมประเภททีมนะครับส่วนนี้คือประเภท constructor หรือว่าผู้สร้างนะครับคือถ้าจบตรงเนี้ยนะครับฟาบิโอ กวาตาโรไม่ไม่สามารถติดอยู่ในกลุ่มของ top five ได้เนี่ย ดูคาติก็จะเป็นแชมป์โลกทันที ส่วนสนามนี้ต้องบอกว่าดูคาติทำผลงานได้ดีมากนะครับนี่ด้านหลังทีมบริหารของดูคาติครับ ข้างหน้าเป็นทาดอสซี่นะครับแล้วก็ คนที่ยืนใกล้ๆหัวสีขาวนะครับคนนี้ก็คือทางด้านของ จีจี้ดาลินยาไหมนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาลินยานะครับดูมุมนี้ของอเล็กซ์มาเกสครับ turn แปดโอ้โหขาออก turn แปดเนี่ยครับ เปิดคันเร่งมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหน้ายกเกือบทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นเป็นจุดที่ขึ้นเนินมาพอดีแล้วช่วงห้ารอบสุดท้ายครับฟาบิโอ กวาตาราโรครับล้มครั้งแรกในฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่ทำสถิติ ไม่ล้มมา สิบหก สนามครับจบการแข่งขันมาได้ทั้งหมดทุก race เก็บแต้มมาได้ทุก race มาไข่แตกในช่วงนี้แหละนะครับสนามที่สิบเจ็ดครับไม่มีแต้มซะอย่างนั้นพอเขาไม่จบการแข่งขันก็ส่งผลให้ ดูคาตินั้นผงาดคว้าแชมป์โลกประเภท Constructor หรือว่าทีมผู้สร้างไปโดยปริยายครับโอ้โหลินจาวิทเท้าไซเอลเลยครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้แชมป์โลกประเภทนักบิดไปแล้วอะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นี่ครับ replay ฟาบิโอ กวาตาราโรครับพลาดล้มลงไปที่โค้งห้า แล้วก็อยู่ในช่วง ห้าหก รอบสุดท้ายเนี่ยครับ แล้วนี่ดูครับชาร์ตของเวลาต่อรอบสำหรับเปโก้บันดายาครับ race pace ดีจริงๆครับวิ่งอยู่ที่ สองรอบแรกเนี่ยรอบแรกนาทีสี่สิบสองนะครับรอบสองนาทีสี่สิบหลังจากนั้นครับตั้งแต่รอบที่สามมาจนถึงรอบที่สิบเจ็ดครับเขาวิ่งนาทีสามสิบเก้าตลอดเลยครับสามเก้าเก้า สามเก้าหก สามเก้าสี่ที่เร็วที่สุดในรอบที่ห้านะครับหลังจากนั้นก็วิ่งสู่สามเก้าห้า เก้าแปด เก้าหกโอ้โหเวลาเฉลี่ยยอดเยี่ยมมากครับเปโก้มาแรงเอาในช่วงท้ายคือส่วนหนึ่งเขามั่นใจมากขึ้นแล้วก็ขี่กับรถได้ดีมากขึ้นและอีกส่วนหนึ่งปัจจัยสำคัญเนี่ยมาจากการที่ดูคาติไปเจอจุดเปลี่ยนบางอย่างในการ setting นะครับก็เลยทำให้ผลงานทั้งทีมแล้วก็ทั้งเปโก้ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนี่คือช่วงสามรอบสุดท้ายครับ และท้ายที่สุดครับช่วงสามรอบสุดท้ายก็เป็น Red Flag ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยจังหวะที่พลาด เกี่ยวกันล้มของ อี เค เลโกนากับทางด้านของมิเกลโอลิเวราครับ ไม่สามารถที่จะเก็บกู้รถแข่งออกจากการแข่งขันได้แล้วการแข่งขันมันผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ Race Director ก็เลยประกาศให้เป็นธงแดงไปเลยนะครับก็ยึดผลการแข่งขันแล้วเก็บคะแนนเต็ม ยี่สิบห้า แต้มได้ ก็นี่ครับต้อง เอ่อแบกขึ้นเปครับนั่นคือมิเกลโอลิเวรานะครับนักบิดเจ้าถิ่น คือตัวเขาเองก็พยายามลุ้นน่ะนะครับพยายามลุ้นที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดแต่ท้ายที่สุดมันไม่ไหวครับ ก็ พอธงแดงปุ๊บการแข่งขันก็บอกว่า race จะไม่กลับมา restart อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็จบการแข่งขันไปตามนี้ดูคาติได้เฮครับคว้าแชมป์โลกประเภททีมผู้สร้างไปครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่สามครับส่วนคนนี้คือผู้ชนะครับ ทางด้านของฟรานเชสโก บันยาย่านำม้วนเดียวจบจริงๆอ่ะไม่มีใครไล่ติดเลย นะครับช่วงแรกก็มีแจ็คมิลเลอร์โจอันเมียที่ไล่บี้ครับแต่ก็ไม่ทันขณะที่คนที่โดดเด่นขึ้นมาในในสนามนี้ครับก็ต้องยกให้ทางด้านของอเล็กซ์มาเกสที่ไล่บทกันกับ แจ็คมิลเลอร์มันมากๆครับนี่ครับจังหวะของ ที่ทำให้เกิด red flag อีเคเลโกน่าล้มอยู่ ด้านในนะครับแล้วก็ไปช้อนเอา มิเกลโอลิเวราเกี่ยวกันไปครับรถมันทับแล้วก็สไลด์ไปครับดู ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ ดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บอยู่พอสมควรในช่วงจังหวะนั้นครับ เป็น after shock หลังจากที่ที่พลาดล้มไปทีมแพทย์เข้ามาช่วยเหลือได้แล้วก็ออกไปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับนักบิดเองก็อาจจะ มีฟกช้ำเล็กน้อยแต่ไม่มีการแตกหักครับทั้งคู่เลย คือการแข่งขันเอง Race Direction ก็ขึ้นมาด้านบนเห็นไหมครับ No Restart เอ่อสามทับสี่ Race คือการแข่งขันเนี่ยมันผ่านไปแล้วสามส่วนสี่ Race นะครับก็ ถือว่า สามารถที่จะยุติการแข่งขันแล้วก็ยึดผลการแข่งขันตามนี้ได้เลยครับเอาง่ายๆคือเมื่อ Red Flag ผ่านไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎการแข่งขันนะครับทั้ง Formula วัน หรือว่า MotoGP หรือว่ารายการใดๆทั่วโลกนะครับที่แข่งแบบ Sprint Race ก็จบแบบนี้นะครับก็จะยึดผลการแข่งขันเต็มไปเลย นี่ครับเปโก้ บันยาย่าเข้ามา แสดงความยินดีกับทีมช่างเขาครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสามคนบนโพเดียมครับฟรานเชสโก บันยาย่าคว้าชัยชนะไปครองครับ ขณะที่โจอันเมียจบการแข่งขันในอันดับที่สองครับอันดับที่สามเป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับได้กลับมาขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่พลาดผลงานลุ่มๆดอนๆเป็นหลายสนามครับเช่นเดียวกับโจอันเมียนี่แหละนะครับยิ้มออกสักที เมียก่อนหน้าที่จะเข้าสู่การแข่งขันเนี่ยก็มีปากเสียงนะครับเล็กๆน้อยๆกับอเล็กซ์มาเกสแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยอเล็กซ์มาเกสเองก็เข้าไปพูดคุยไปขอโทษถึง pit เลย แล้วก็กลับมายิ้มแย้มครับนักกีฬาอาชีพไม่มีอะไรมากครับถ้าเกิดไม่ทำให้แบบถึงขั้นเสียแชมป์โลกหรือว่า จงใจชนแบบน่าเกลียดนะครับเขาเคลียร์กันได้อยู่แล้วนะครับกลุ่มนักกีฬาอาชีพ ส่วนนี้คือผลการแข่งขันครับฟรานเชสโก บันยาย่าก็ชนะไปหลังจากที่ race ธงแดงครับช่วงสามรอบสุดท้ายก็ชนะไปด้วยเวลา สามสิบแปด นาที สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองศูนย์ วินาที เหนือโจอันเมียอันดับที่สองอยู่ สองจุดสี่เจ็ดแปด ครับอันดับที่สามแจ็คมิลเลอร์ครับกลับมาขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งตามอยู่ หกจุดสี่ศูนย์สอง ครับก็เวลานั้นเฉือนอเล็กซ์มาเกสแค่เพียง เสี้ยววินาทีครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองนะครับอเล็กซ์มาเกสคือเขาก็จะไปยึดผลการแข่งขันในรอบก่อนที่จะธงแดงนะครับท้ายที่สุดแล้วอเล็กซ์มาเกสก็ตกโพเดียมไปอย่างน่าเสียดายครับแต่จบอันดับที่สี่แบบนี้ครับทีมงาน เอช อาร์ ซี หรือว่า แอล ซี อาร์ Honda ก็ถือว่ายิ้มออกครับเห็นพัฒนาพัฒนาการของอเล็กซ์มาเกส อันดับที่ห้าโยฮันซาโก้ครับอันดับที่หกโบเอสปาการโรก็ติดอยู่ในกลุ่มนี้ได้อย่างต่อเนื่องครับอันดับที่แปดฮอเก้มาตินตามด้วยอเล็กซ์รินแล้วก็เอเนียบาสเตียนินีครับบาสเตียนินีเนี่ย เป็นนักบิดที่ recover อันดับได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็สนามนี้ไต่ขึ้นมาจาก grid กลุ่มกลางๆขึ้นมาจบการแข่งขันใน top สิบได้ อันดับที่สิบเป็นของแบรดมินเดอร์ครับสิบเอ็ดทากะนาคากามิครับสตาร์ทจาก grid ที่ยี่สิบสองโอ้โห recover โหดมากแซงสิบเอ็ดอันดับขึ้นมาจบการแข่งขันอันดับที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นของลูก้ามารินีครับสตาร์ท grid ที่สิบสองร่วงไปอยู่อันดับที่สิบเจ็ดก่อนที่จะไต่ขึ้นมาจบการแข่งขันอันดับที่สิบสองได้อีกครั้งหนึ่ง เดอะด็อกเตอร์วาเลนติโนรอสซี่ครับสตาร์ท grid ที่สิบหกจบการแข่งขันในอันดับที่สิบสามคว้าแต้มไปครองได้อีกสนามหนึ่งครับ สิบสี่อันเดียโดวิซิโอโซครับ recover ขึ้นมาสตาร์ท grid ที่ยี่สิบเอ็ดครับ อันดับที่สิบห้าเซฟานแบรเดลครับนักบิดที่ลงแทนมาร์คมาเกสสิบหกมาริกเบียเลสครับสิบเจ็ดฟรังโกมอร์บิเดลลี่สิบแปดไม่มีแล้วครับไม่จบการแข่งขันไปก็มีมิเกลโอเลราครับในช่วงธงแดงอิเคเลกัวน่าครับฟาบิโอควาตาโรช่วงห้ารอบนะครับ ก็อเล็กซ์เอสปาการโรรวมถึงดานิโลเปตุชีที่พลาดล้มไปคนแรกครับ ทีนี้มาดูคะแนนสะสมครับ คือมันได้แชมป์โลกไปแล้วอ่ะฟาบิโอควาตาโรเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในกลุ่มของ Rider Championship แต่ตัวเขาเองยังมีภาระที่จะต้องแบกนะครับในการช่วยทีม คว้าแชมป์โลกประเภททีมให้ได้ อันดับที่สองฟรานเชสโก บันยาย่าครับบวกมาอีกยี่สิบห้าแต้มเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด โจอันเมียไม่ทันแน่นอนแล้วครับดังนั้นเนี่ย อันดับแชมป์โลก รองแชมป์โลกแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยสามารถประกาศได้นะตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ก็ รองแชมป์โลกเนี่ยเป็นของเปโก้เมนายานะครับอันดับที่สามเป็นของโจอันเมียขณะที่แจ็คมิลเลอร์แจ็คมิลเลอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับเขาไม่สามารถที่จะไล่ขึ้นไปติด top three ได้แล้วนะครับเพราะว่าแต้มขาดแล้วอันดับห้าโยฮันซาโก้หกมาร์คมาเกสครับถึงแม้ไม่ได้ลงสนามนี้ก็ ยังเป็นนักบิดที่คะแนนสะสมสูงสุดของ Honda อยู่ เจ็ด แบดมินเดอร์ครับ แปด อเลส เอสปาการโร แล้วก็ เก้า เนี่ยเป็นของมาริก เบียเลสครับ คะแนนบวกเข้ามาเล็กน้อยครับสำหรับเบียเลส สิบ โปเอสปาการโรขยับขึ้นมา สอง อันดับครับ มี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด อเล็กซ์วินตามด้วยเอเนียบัสเตนินีครับ สิบสาม มิเกลเลราตกลงมาครับ ไม่จบหลายสนามเหลือเกิน สิบสี่ ฮอเก้มาตินครับ โอ้โห ฮอเก้มาติน คะแนนสะสม ในกลุ่มของ rookie เนี่ย โดนฮอเก้มาตินขยับออกไปอีกแล้วนะครับ ทากานาคากามิอันดับที่ สิบห้า ครับ อเล็กมาเกส สิบหก ฟรังโกมอร์บิเดลลี่ สิบเจ็ด สิบแปด ลูก้ามารินีครับ ผลงานดีต่อเนื่องขยับขึ้นมา สอง อันดับ สิบเก้า อีเคเลโกนา ยี่สิบ เดอะด็อกเตอร์ วาเลนติโน รอสซี่ครับ เก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ ยี่สิบ มี สามสิบแปด แต้มแล้ว ยี่สิบเอ็ด ดานิโล เปตุชชีครับ ยี่สิบสอง เซฟราน แบโด ตามด้วย มิเคเล่ ปีโร อันเดีย โดวิซิโอโซ แล้วก็แดนี่ เปโดซ่า นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มนี้ครับ กลุ่ม Independent Rider Championship หรือว่านักบิดประเภททีมอิสระ โยฮันซาโก้คว้าแชมป์โลกไปครองได้อย่างแน่นอนแล้วครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับดูคาติครับ อันดับที่สองเนี่ยเป็นของอเล็กซ์ เอสปาการโรตามด้วยเอเนีย บาสเตียนินีครับ บาสเตียนินีคะแนนตามหลัง เอสปาการโรอยู่แค่เพียง เก้า แต้ม อ่า สิบเก้า แต้มเท่านั้น ดังนั้นเขายังมีโอกาสนะครับ เก้า แต้มครับ สิบเก้า แต้มนะครับ ดังนั้นเขายังมีโอกาสที่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองบนแชมเปี้ยนชิพประเภทตาราง ตารางคะแนนสะสมประเภทนักบิดอิสระนะครับ ฮอเก้มาตินอันดับสี่ ทากะนากามิ อันดับห้านะครับ ตามด้วยอเล็กซ์มาเกส ลูก้ามารินี มอร์บิเดลลี่ และก็อีเคเลโกนาครับ ส่วนนี้คือ คะแนนสะสมประเภททีมนะครับ ดูคาติเลโนโวทีมแซง ทางด้านของ Monster Energy Yamaha ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ Yamaha นำอยู่ สิบ กว่าคะแนน สนามนี้ครับ กลายเป็นว่าดูคาติเลโนโวทีมนะครับ ทีมโรงงานดูคาติเนี่ยแซง Monster Energy Yamaha MotoGP ขึ้นมา ยี่สิบแปด แต้มแล้ว ดังนั้นคะแนนเต็มสนามที่สองนะครับ จะเป็น ห้าสิบ บวก ยี่สิบ คือ สี่สิบห้า แต้ม ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าฟาบิโอ กวาตาโร แล้วก็ฟรังโก โมเนลลี่จะช่วยให้ทีมแซงกลับมา เป็นแชมป์โลกประเภททีมได้หรือไม่ แต่ดูแล้วยากครับ เพราะว่าโมเนลลี่เองผลงานยังไม่ดีเลยอ่ะ จะให้เดอะแบกอย่างฟาบิโอ กวาตาโรทำงานคนเดียวเนี่ยหนักเกินครับ อันดับที่สาม Suzuki Ecstar ครับ อันดับที่สี่ Pramac Racing อันดับห้า Repsol Honda ครับ ส่วนนี่ครับ คะแนนสะสมประเภท ทีมอิสระครับพรามักก็คว้าแชมป์โลก ไปครองแล้วแหละนะครับสองร้อยห้าสิบแปดแต้มครับเรียบร้อยครับ และนี่ครับคะแนนสะสมประเภททีมผู้สร้างครับ ดูคาตินะครับก่อนหน้านี้คว้าแชมป์โลกสองสมัยแล้วประเภททีมผู้สร้างตอนนี้เป็นสมัยที่สามเรียบร้อยครับคะแนนขาดสามสิบสี่แต้มห่างจากยามาฮ่าครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่ฟาบิโอ กวาตาโรสนามเนี้ย เจอปัญหาเรื่อง grip ที่ล้อหลังเยอะมากนะครับเนื่องจากสภาพอากาศมันเย็นแล้วก็รถยามาฮ่าเนี่ยเมื่อเจออากาศเย็นกับฝนจะมีอาการสปินนะครับล้อหลังมันหมุนฟรีเมื่อออกจากโค้ง ดังนั้น นี่แหละคือจุดอ่อนของยามาฮ่าเมื่อเจออากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นแล้วก็ track ฝนก็ต้องมาดูครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยยามาฮ่าจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่ครับ และนั่นคือบทสรุปนะครับของ MotoGP ที่จบลงไปนะครับก็ถือว่า สนุกแล้วก็ เป็นหนึ่งในเรสที่มีจุดเปลี่ยนหลายอย่างเลยอ่ะนะครับก็ก็ต้องมาติดตามกันดูนะผมมองว่า ในฤดูกาลหน้าเนี่ย อืมในฤดูกาลหน้ามันมันน่าจะทำให้ เกมการแข่งขันมันเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับจากการที่ comeback กลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยของมาร์คมาเกสหรือมาร์คมาเกสตอนเนี้ยสภาพร่างกายเป็นยังไงไม่มีใครทราบเลย อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับตัวเขา นะครับที่บอกว่าไปพลาดล้ม ไปพลาดล้มเนี่ย ในการฝึกซ้อมมันทำให้ตัวเขาได้รับ ได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนตรงเนี้ยน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะมา ว่ากันต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆสักหน่อยนึงนะครับ จบประเด็นของ MotoGP ไปแล้วนะครับก็น่าจะทำให้ทุกท่านได้ รื้อฟื้นความจำย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ธงเหลืองช่วงประมาณสี่รอบสุดท้ายแล้วก็มาธงแดงช่วงสามรอบสุดท้าย จบลงด้วยชัยชนะของฟรานเชสโก บันยาย่า แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์โลกประเภททีมผู้สร้างครับรถแข่งดูคาติเดสโมเซดิซี่ จี พี ยี่สิบเอ็ด สมัยที่สามของพวกเขาแล้วครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.